สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนนะคะในบทที่อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจข่าวนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้วันนี้นะคะ เราก็พูดถึงเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาความรู้นะคะ แล้วก็ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาความรู้ และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล เด็กๆต้องเป็นคนช่างสังเกต ช่างสงสัยนะคะ มีความกระตือรือร้นในการเรียนด้วยนะคะ ถึงจะครบจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูสถานการณ์คุณธรรมดีกว่านะคะ สถานการณ์คุณธรรม สมมติว่ามีสถานการณ์บอกว่าหนูแดงแอบเล่น Facebook ของเพื่อน และได้แชร์ข่าวที่ไม่เป็นความจริง สถานการณ์นี้นักเรียนคิดว่าหนูแดงมีคุณธรรมระดับใดคะ นอกจากเล่น Facebook ของเพื่อนแล้ว หนูแดงยังแชร์ข่าวที่ไม่เป็นความจริงด้วย เพราะฉะนั้นการกระทำนี้นะคะ อยู่ในระดับชั่วค่ะนะคะ ต่อมานะคะ เรามาสำรวจความรู้กันหน่อยนะคะ นักเรียนเคยได้รับข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงบ้างหรือไม่ ยกตัวอย่างข่าวนะคะ ข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงอย่างเช่นโลกจะแตก เคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่านะคะ ข่าวสารนี้ไม่จริงเลย แค่จากการพิสูจน์แล้วพบว่าโลกเนี่ยมีการเคลื่อนตัวนะคะของชั้นผิวนะคะ ก็เลยไม่เป็นความจริงนะคะ ต่อมาอีกสักข้อนะคะ นักเรียนเคยบอกข่าวสารนี้นะคะ โดยไม่ตรวจสอบหรือไม่ ข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงเนี่ย นักเรียนเคยบอกโดยไม่ตรวจสอบไหมคะ หลายๆคนบอกว่าเคยค่ะนะคะ เราก็ต้องตรวจสอบก่อนเนาะ อย่างเช่นบอกว่าวันนี้โรงเรียนหยุดจริงหรือเปล่านะคะ ตรวจสอบได้จากที่ไหน เราก็ตรวจสอบได้กับทางโรงเรียนใช่ไหมคะว่าโรงเรียนหยุดจริงหรือเปล่านะคะ ต่อมาเรามาเข้าเรื่องนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจข่าวนะคะ เราก็ใช้หนังสือของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็จะมาถึงบทที่ 8 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนพักหน้าจอไว้ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนไปอ่านหน้า 132 ถึง 136 เสร็จแล้วนักเรียนกลับมากดเพื่อเล่นต่อนะคะ ค่ะ จากการที่นักเรียนไปอ่านมาแล้วนะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจข่าว สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ก็คือตอนนี้โป้งก้อยและอิ่มเนี่ยกำลังสร้างนะคะโรงแพะใช่ไหมนะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามีลมกระชากแรงเลย แต่ข่าวที่ก้อยโป้งและอิ่มได้รับคือจะมีพายุใช่ไหมคะ พายุเข้ามานะคะ พายุโซนร้อนเข้ามา ก็เลยแบบว่าช่วยกันขุดช่วยกันหาอุปกรณ์ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วสถานการณ์เนี่ยเริ่มมีลมหนาวเข้ามา แต่ข่าวที่เขาได้เนี่ยก็คือมีอุณหภูมิร้อนถึง 45 องศาเลย นักเรียนว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงไหมคะ แน่นอนข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวจริงนะคะ ข่าวนี้คือข่าวลวง ข่าวลวงหรือข่าวเท็จเนี่ยคือเป็นข่าวที่สร้างเพื่อนะคะให้เกิดความเข้าใจผิดโดยหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีการพิสูจน์ก่อนนะคะว่าดูจากเนื้อข่าวค่ะเตือนภัยคลื่นความร้อนเข้าไทยวันอาทิตย์นี้ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ไหนนะคะเขาไม่ระบุวันที่เผยแพร่เลยนะคะ นอกจากนี้เขาก็ไม่มีชื่อผู้เขียนด้วย เป็นแค่ข้อความที่ส่งต่อกันมาใช่ไหมคะ ไม่มีแหล่งที่มาแน่นอน เพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่น่าเชื่อถือนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ โดยการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยนะคะ เราก็สามารถตรวจสอบได้ ถ้าเป็นเรื่องของอากาศ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ในเว็บของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของการแพทย์เราอาจจะเข้าไปตรวจสอบในเว็บของสาธารณสุขก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสังเกตได้ไงว่าเราตรวจสอบจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือหรือยังนะคะ เราก็จะมี Domain Name หรือประเภทของเว็บไซต์นั่นเองที่อยู่หลังจากชื่อเว็บไซต์นะคะ อย่างเช่น .go.th ที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ของทางรัฐบาล เพราะฉะนั้นเว็บไซต์นี้เชื่อถือได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อโป้งก้อยนะคะได้ข้อมูลที่รู้แล้วว่าเป็นความจริง ก็เลยส่งข่าวเนี้ยไปเตือนผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าจะมีลูกเห็บตกที่หลังคานะคะเพื่อที่ภายในหมู่บ้านเนี่ยจะได้ป้องกัน เพราะฉะนั้นโป้งก้อยเขาก็เลยใส่นะคะใส่แหล่งอ้างอิงที่เป็นเว็บไซต์ของกรมอุตุไปด้วยนะคะให้ทำให้เราเห็นว่าเว็บไซต์นี่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาย้อนถึง domain name ก่อนนะคะ domain name หรือประเภทของเว็บไซต์เนี่ยนะคะก็จะมี .com .org .net .edu .info นะคะ .co.th นะคะ .or.th .net .th .ac.th แล้วก็ .in.th นักเรียนอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะ โดเมน 2 ระดับกับ 3 ระดับเป็นยังไง โดเมน 2 ระดับนะคะ ก็จะเป็นชื่อนะคะ ชื่อเลย ชื่อเว็บไซต์และตามด้วยประเภทของโดเมนนะคะ อย่างเช่น google.com นะคะ แต่ถ้าเป็น 3 ระดับนะคะ ก็จะเป็น .co.th นะคะ .co ก่อน แล้วก็มี .th นะคะ ก็จะเป็นชื่อของเว็บไซต์ เช่น google.co.th นะคะ นักเรียนว่าเว็บไซต์นี้มีเว็บไซต์ไหนน่าเชื่อถือบ้างคะเว็บไซต์ไหนที่เราเชื่อถือได้บ้าง ก็แน่นอนเลยเว็บไซต์ด้านสถาบันการศึกษานะคะ .edu หรือ .ac.th เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออีกนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ จะมี .go.th นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ของทางด้านรัฐบาลนะคะ แล้วก็เว็บไซต์พวก .or นะคะ .or.th เนี่ย ก็สามารถที่จะเชื่อถือได้ เพราะว่าเขาเป็นองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะต่อมานะคะ จุดประสงค์ของการสร้างข่าวลวงมีอะไรนะคะ ก็คือ 1 สร้างเพื่อให้ความหวาดกลัว อย่างเช่นทุเรียนเผากินแล้วตาย แต่กินแล้วตายจริงไหม ไม่จริงนะคะ เพราะว่าสร้างความหวาดกลัวนั่นเอง ไม่ให้กินทุเรียนนะคะ สร้างความโลภนะคะ สร้างความโลภ เช่น วันนี้เข้าไปจะได้รับสิทธิ์มากมายเลย ลุ้นรับสมาร์ทโฟนนู่นนี่นั่นนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเขาก็อาจจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นอันตรายต่อเรานะคะ สร้างความเกลียดชังนะคะ อันนี้ก็อย่างเช่นลือหึงดาราสาวอักษรคอ นะคะคอ ขอ คอนะคะเบี้ยวนัดอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ ไม่น่าเชื่อถือเลยนะคะ ค่ะมาพิจารณาข่าวลวงและข่าวจริงเนาะนะคะเราก็ในการพิจารณานะคะเราก็จะต้องหนึ่งเราต้องแยกแยะก่อน ว่าแหล่งข่าวเนี้ยน่าเชื่อถือหรือไม่โดเมนประเภทนะคะอ้างอิงได้หรือเปล่าสืบประวัติได้ไหมนะคะ2อย่าตื่นตูมกับหัวข้อที่น่าตื่นเต้นนะคะใช้เวลาสักครู่อ่านสักนิดนะคะ อ่านให้ดีก่อนนะคะเช็คชื่อคนเขียนคนแชร์ให้ดีก่อนว่าเป็นใครเชื่อถือได้ไหมนะคะมีแหล่งข้อมูลสนับสนุนอ้างอิงไม่ควรเชื่อถือข่าวหรือ ไม่มีหลักโดยไม่มีหลักฐานเช็คเวลาเกิดเหตุของข่าวนะคะข่าวขบขันอาจดูเหมือนจริงอันเนี้ยข่าวขบขันอาจดูเหมือนจริงเป็นการแซวกันนะคะอันนี้ก็จะอาจจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรือ การผิดใจกันก็ได้นะคะ ก็ไม่ควรทำ นะคะอย่าใช้อคติส่วนตัวในการตัดสินใจแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะในการแยกข่าวจริงข่าวลวงนะคะต่อมา ข่าวลวงแนวไหนที่พบบ่อยโฆษณาชวนเชื่อโฆษณาแฝงเสียดสีตลกขบขันนะคะข่าว ด้านเดียวนะคะไร้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ข่าวที่ถูกพาดพิงนะคะปะปนกันไปเลยพวกนี้ก็จะเป็นข่าวที่ ไม่น่าเชื่อถือ ต่อมาปลอดภัยไว้ก่อน ทำยังไงบ้าง 1. ติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ป้องกันไวรัสหรือมัลแวร์นะคะ 2. อย่าคลิก URL หรือดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่รู้จัก 3. ถึงแม้จะรู้จักแหล่งที่มานะคะ ก็ให้ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะตรวจสอบประวัติให้ดีนะคะแล้วก็อย่าคลิกโฆษณาหรือ pop-up นะคะก็จะช่วยเราได้ ต่อมานะคะเป็นงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วก็นำส่งคุณครูได้เลยนะคะวันนี้เราก็จบกันไป นะคะเพียงเท่านี้ขอบคุณนักเรียนมากนะคะ